ไข่ดาววันนี้จะผัดกะเพราเนื้อนะคะ เนาะ ให้คุณสามีตำพริกเป็นกำเลยพี่น้องค่ะ อันนี้นี่พริกนะคะ ฝรั่งก็จะชอบประมาณนี้นะคะ เป็นยางมะตูมข้างในเอามาพักก่อนเลยจ้า อุ๊ย พริกใส่ลงไปเลยจ้าไฟไหม้แล้วพี่น้องค่ะเอาหมูใส่ลงไปเลย เนื้อนะคะวันนี้ผัดเนื้อเดี๋ยวให้ฝรั่งมาชิม ผัดหมูใส่พริกแห้งสุก <coughs> โอ้ยจามสนั่น แซ่บถึงใจฝรั่งนะคะวันนี้ ใส่ลงไปเลยปาปริก้าหอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปเลย <coughs> โอ้ย ปรุงรสกันนะคะซีอิ๊วอุ้ยซีอิ๊วดำ น้ำมันหอยนะคะ รสดี น้ำตาลนะคะ ผัดกะเพราแบบไม่มีกะเพรา ของฝรั่งนะคะ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวให้ฝรั่งมาชิมเองเนาะ เพราะยายจ๋าไม่กินเนื้อนะคะวันนี้ ไข่ดาวเตรียมพร้อม2 ลูกเดี๋ยวพร้อมราดข้าวเลยจ้าง่ายๆ ฝรั่งชิมเองนะคะ อามายา <laughs> ฝรั่งชิมเองเพราะว่าเมีย ไม่กินเนื้อแอน มากุดอาลามาวขนก เดี๋ยวอุ่นข้าวราดไข่ดาว
Okay.
เรียบร้อยค่ะราดข้าวเลย
คือเจริญภาวนา ซึ่งเรียก
ผัดกะเพราเนื้อแบบไม่มีกะเพรานะคะ
กรรมฐานเนี่ยก็จัดเป็นภาวนา
ปิดไฟหรือเปล่าปะ เนี่ย ป๊าปิดไฟ แล้วก็ไข่ดาว2 ลูก
ได้บุญมากกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
โอเค
ไม่ใช่โยมจะเจริญภาวนาไม่ได้
ขอบคุณครับมากันเล็กป้าป้า
ต้องรักษาศีล
<laughs> โอเคค่ะมาเอเตอร์